สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสามตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีด้วยกันสองสูตร แต่จะได้เลขเด่นสามเลขนะครับ สูตรและสูตรแรกถูกมาแล้ว สิบแปด งวดติดต่อกัน สูตรที่สองถูก สิบสี่ งวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะบวกให้เพื่อนเพื่อนๆดูไม่ครบ ทุกงวดนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ ผมจะข้ามไปบางงวดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่สิบห้า บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสอง ก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยสี่ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง เอามาเริ่มกันเลยนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกมีนาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่หนึ่งมีนาคมปีหกสี่ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกสี่สองสอง เข้าทั้งเลขสองและเลขสี่นะครับ เป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งเมษายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกมีนาคมปีหกสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกศูนย์เป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองเป็นสามสิบ ก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ยี่สิบแปดบวกสี่เป็นสามสิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง เลขท้ายสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์ เข้าทั้งเลขสอง เลขศูนย์และเลขสองเลยนะครับ เข้าเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกเมษายน ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด เข้าเลขแปดนะครับ เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกเมษายน เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบ สามสิบบวกสองเป็นสามสิบสอง ก็จะได้เลขเด่นสอง สามสิบบวกสี่เป็นสามสิบสี่ ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกสองเจ็ดสอง เข้าเลขสองนะครับ เข้าเป็นงวดที่สี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกสองเป็นสามสิบห้า ก็จะได้เลขเด่นห้า สามสิบสามบวกสี่เป็นสามสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้า เข้าทั้งเลขห้าและก็เลขเจ็ดเลยนะครับ เข้าเป็นงวดที่ห้า สำหรับงวดที่หก เข้าเลขเจ็ดนะครับ งวดที่เจ็ดเข้าเลขหนึ่ง ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อให้เพื่อนเสียเวลานะครับ งวดที่เก้าเข้าทั้งเลขห้าและก็เลขเจ็ดเลยนะครับ งวดที่สิบเข้าเลขหก งวดที่สิบเอ็ดเข้าเลขเจ็ด งวดที่สิบสองเข้าเลขสี่ หน้านี้จะเป็นงวด ที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ หน้านี้จะเป็นงวดที่สิบสามถึงงวดที่สิบแปด สำหรับงวดที่สิบสามนะครับคืองวดที่สิบหกกันยายนปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งกันยายนปีหกสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด็ดหนึ่ง ยี่สิบเก้าบวกสี่เป็นสามสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าสามห้า เข้าเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสาม ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งตุลาคม ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกกันยายน เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งนะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สิบสี่ ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกตุลาคมก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งตุลาคม หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกสามเจ็ดสอง เข้าเลขสองนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบห้า ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกตุลาคม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกสองเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า สามสิบสามบวกสี่เป็นสามสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์ สาม เจ็ด เข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบหก ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกพฤศจิกายนก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสาม บวก สี่ เป็น ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่น เจ็ด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออก เจ็ด หก หนึ่ง เข้าเลขเจ็ดนะครับ เข้าเป็นงวดที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับ คืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกพฤศจิกายน เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกสองเป็นสามสิบห้า ก็จะได้เลขเด่นห้า สามสิบสามบวกสี่เป็นสามสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนของงวดที่ผ่านมาออกสอง ห้า แปด เข้าเลขห้านะครับ เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สิบแปดติดต่อกัน
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียวมีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง แปดสิบ เท่าสารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการหวัดลดอาการภูมิแพ้เสริมสร้างคอลลาเจนและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัยเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง หก ชั่วโมงและไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี และ ดี ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
เอามาดูครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือคืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสามนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่แปด บวกด้วยแถวที่เก้า บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด และบวกด้วยแถวที่สิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหนึ่งก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง มาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกพฤษภาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกห้า เจ็ด เก้าเข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งมิถุนายนก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า เจ็ด สอง เข้าเลขเก้านะครับเข้าเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกมิถุนายน ก็จะใช้ผลของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ ยี่สิบสามบวกห้าเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกแปด หก หนึ่ง เข้าเลขแปดนะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่ก็เข้าเลขห้านะครับ งวดที่ห้าเข้าเลขห้า งวดที่หกเข้าทั้งเลขสองแล้วก็เลขหกเลยนะครับ ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ งวดที่เจ็ดเข้าเลขศูนย์ งวดที่แปดเข้าเลขสี่ งวดงวดที่เก้าเข้าทั้งเลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับ งวดที่สิบเข้าเลขเจ็ด งวดที่สิบเอ็ดเข้าเลขสอง งวดที่สิบสองเข้าเลขศูนย์ อ่ามาอ่างวดมันมาเช็คผลงวดที่สิบหกพฤศจิกายนเลยนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งพฤศจิกายน ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง เข้าเลขหกนะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สิบสาม ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายนะครับคืองวดที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกพฤศจิกายน เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้าผลการออกเลขท้ายสามตัวบนของงวดที่ผ่านมาออกสอง ห้า แปด เข้าเลขห้านะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สิบสี่ติดต่อกัน
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบน งวดประจำที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ดังนั้นสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบน งวดประจำที่สิบหกธันวาคมปีหกสี่ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่นสามตัวบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ